เบิ่งค่ะ ปลูกไว้ ไม่ได้โดน เดี๋ยว ปลูกไว้แต่กินยังไม่ได้ซื้อบักเขีย ห้าลาบเป็ดกินโอ้ยเบิ่ง ผักมีแต่นี่ข้างหลังบ้านผมว่าตัว เอาผักเก็บบักพริกมากินได้นะบักมันบ่เผ็ดเลย ย่างมาหยิบเอา แต่ขนาดฝนกับหุ้มอยู่หาฝนปลูกก็ได้ดอก หาฝนก็สิอยู่ได้แต่บักพริกบักพริกก็สิเลี้ยงคือกัน เพราะว่าฝนโอ้ยฝนตั้งปีนี้ไม่ไหวเลย ฝนตั้งปีนี้ฝนดี ยอด อยู่ใส่กับเฮ็ดกินหันพี่น้องเอ้ยไปอยู่ว่าให้เตือนกับไปปลูกคือกันบักพริกญี่ปุ่นเลยรกแท้ เรียนเปลี่ยนความตั้งใจ ของน้องพ่อได้นี่ค่ะ
เจ๊ถือด้วยพ่อเหรอ
อ๋อ มาไว้ก่อน แป๊บนึงเป็นเดือน
<laughs>
บอกกันสิใส่ปลูกกับเล็บคือเงาแต่เล็บ ลองเบิ่งจากต้นดู ไม้ไว้
น่าเทียมมันได้กิน
แมนมันมันใส่ดิน งานของเขา อันนี้คะแนนปลูกนะคะนี่ต้นนี้มันจะได้รู้ว่าโอ้ดกซ้ำกันบ่เนาะหรือดกของข่อย
บอกแม่ไว้ก่อนว่าขนาดปลูกเป็นตะบองเพชรกระต่าย
นะ บ่ตายแล้ว ได้หาเบี้ยมาปลูกเลย
ปลูกตะบองเพชรกระต่ายได้เห็นไหม
ลงเออ ไปเฝ้าไปล่างเล็บออก เล็บสีดำ เอาใส่ถุงมือนะเราแต่ว่าเขาใส่เล็บ หน่อยนึง เนาะ หายแล้วใช่ไหม เพราะข้างล่างเนี่ยว่ามีอะไร เราจะได้ไม่ติดกันโรคสมมติว่ามันเป็นโรคต้นตรงนี้แล้วก็ ต้นมันก็หายกัน โอเค แนวตรง <laughs> ตรงเฉยๆ
ตรงเอียงเอียงเขาทางเงียนหมดละตรง ทางไล่น้ำจนเหมือนทางน้ำไหล หัวต้นนี้แหละให้มันหัวต้นคุณได้ไหมแม่
เออ เสร็จแล้ว ว่ากระลำเนี่ย กระลำ
เหลือเจ็ดต้นไหม
นี่ต้นดิหนึ่งสองสามสี่
ไปแล้วหัวดวนกุนๆไปแล้ว
อันนี้แม่ค้ำไว้ดิ นี่ต้นแม่เอาไม้ค้ำไว้
โอ้
นี่เป็นดอกดอก
หนึ่งทอนออกเลย
ค้ำมันมันเอียงไปทางคน
โอ้มันเอียง
มันหล่มแต่ที่แรกอันนี้แม่ก็ปลูกไว้ใส่ไม้ไว้
เด็ดหยอดมันออกใช่ไหม
เด็ดยัง
เด็ดหยอดมันออกมันสิได้แตกออกแม่น
บักพริก ไม่
แตกออกทางข้าง
สูตรแม่ไม่ต้องเด็ด
บ่ บ่
แมนสูตรแม่จะทำสาวไงนี่ไงคะ
ไปแล้ว อ๋อ
มาแล้ว
โอ้เก่งมาก ว่าไหนเล่นน้ำมา
ที่รักตรงนี้ค่ะที่รักตรง
โอ้ เทียบว่าถือ
โอ้ยตรงนี้ไงคะ
เมื่อยเหนื่อยยัง
ขอบคุณค่ะเออไหวเขาก่อน
ขอบคุณนะคะเหนื่อยยังคะ เหนื่อยแล้วครับ
นี่แล้ว
ไปแล้วไปหาน้องเลยนะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วปลาดักไวๆว่าน่ะว่าน่ะว่าน่ะ
นี่ค่ะมันติดพอมันติดแล้วเขาก็จัง นั่นมัน ทั้งสอง
ถือถือลุมมันบ่ล่ะแม่
ถือว่าถือกาว่าสิใส่คนละขัง
โอ้
บางทีก็อืม เดี๋ยวจะค่อยอันนั้นเขาอีกขยายดินออก ขยายดินมาเห็นมันก็สิ
เป็นไงไป
เห็นไหม ขึ้นที่หน่อยเขาต้องแย่กัน นี่อะไรนี่นี่สองต้นโอ้เมียอยู่ดิ
น้ำน้ำลูกสาว อายุว่าน่ะ
เอาเอา อันนี้มีเอาสองคู่มาเลยนี่ เนี่ย สุดท้ายแล้วเหลือผู้ใหญ่เด็กๆไปหมดแล้ว
โอ้ยพ่อยซอยได้หลายต้นอยู่เด้อ
กำลังต้นหนึ่งไม่ใช่อีกแล้ว
กะหล่ำนั้นต้องปลูกใส่กระถางต้นเหมือนอันต้นต้นละอัน
เอออะไรเนาะ
ไกลแล้วไกลสิฮอดเสาเฮียนแล้ว
ได้แล้ว
ไกลสิได้ฮอดเสาเฮียนแล้ว
เลี้ยงคุกอุโมงค์อะไร น้ำมาใส่ไม่ได้เอา เอาเลี้ยงมาใส่ อ๋อ เอามะเขือออก เอามะเขือออกแล้วก็เอานั้นใส่แทน โอเค ให้มันเป็นมะเขือไปเลย
เป็นกลมๆมันเพราะว่าน้ำเขาอยู่ที่กินเลย
นะ อ๋อ ยังไก่ยังดู ตีต่อเลยพ่อก็เห็นแห้งเลย
แต่มันเคยที่เป็นโป่ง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 อยู่
ปุ้งปุ้งปุ้ง ไป ดีก่อน นะ
บอพอแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว เอานี่ไง นี่ไง
โอ้ยพ่อหยิบไปบอก ไม่จะหยิบไป